สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววริศนันท์ สีเผือก เลขที่ 32 เป็นตัวแทนจากสมาชิกกลุ่มจะมา present เรื่อง ประโยชน์จากการค้นคว้าวิจัยด้านฟิสิกส์อนุภาคค่ะ ฟิสิกส์ของอนุภาคเป็นสาขาหนึ่งของฟิสิกส์ที่ศึกษาธรรมชาติของอนุภาคทั้งหลายที่รวมตัวกันขึ้นเป็นสสารและการฉายรังสี สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลาย ๆ ด้านดังนี้ 1. การเข้าใจจักรวาล ฟิสิกส์อนุภาคช่วยให้เราเข้าใจถึงโครงสร้างพื้นฐานของจักรวาล รวมถึงต้นกำเนิดและวิวัฒนาการของมัน เช่น ทฤษฎีบิ๊กแบงที่อธิบายถึงการขยายตัวของจักรวาลจากจุดเดี่ยวในช่วงแรก และฟิสิกส์ของมวลสารมืดและพลังงานมืดที่เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนจักรวาล แต่ยังไม่สามารถสังเกตเห็นได้โดยตรง ความเข้าใจในระดับอนุภาคช่วยเปิดเผยคำถามที่ลึกซึ้ง เช่น ทำไมจักรวาลมีสภาพเป็นอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันค่ะ 2. เทคโนโลยีใหม่ ๆ การค้นพบฟิสิกส์อนุภาคมีส่วนช่วยในการพัฒนาเทคโนโลยีที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเรา ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ การพัฒนาเครื่องเร่งอนุภาคที่มีประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน เช่น การสแกน MRI ในการแพทย์ หรือการพัฒนาเทคโนโลยีไฟเบอร์ออปติกในการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตค่ะ 3. พลังงาน ฟิสิกส์อนุภาคมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาพลังงานในอนาคต เช่น การวิจัยด้านฟิวชันที่คาดว่าจะเป็นแหล่งพลังงานสะอาดและยั่งยืน ซึ่งสามารถลดปัญหาการใช้พลังงานจากฟอสซิลที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม พลังงานจากฟิวชันที่เป็นการรวมตัวของนิวเคลียสในระดับอนุภาค ซึ่งมีศักยภาพในการผลิตพลังงานในปริมาณมากโดยไม่มีมลพิษค่ะ 4. การพัฒนายาและการแพทย์ ความเข้าใจในฟิสิกส์อนุภาคสามารถช่วยในการพัฒนาวิธีการรักษาทางการแพทย์ที่มีความแม่นยำมากขึ้น ตัวอย่างเช่น การใช้การรักษาแบบอนุภาค ซึ่งเป็นการใช้อนุภาคที่มีพลังงานสูงในการทำลายเซลล์มะเร็ง 5. การพัฒนาความเข้าใจในธรรมชาติ การศึกษาฟิสิกส์อนุภาคช่วยเสริมสร้างความเข้าใจในธรรมชาติของสสารและพลังงาน และความสัมพันธ์ระหว่างพวก เช่น การศึกษากฎของแรงที่มีผลต่ออนุภาคย่อยๆ ที่เชื่อมโยงกันในระดับลึก ความรู้เหล่านี้ไม่เพียงแค่ทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของโลกและจักรวาล แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญในการค้นพบปรากฏการณ์ใหม่ๆอีกด้วยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ